สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 19 เดือน 1 ปี 64 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวโปร ชุดดักนกกระปูดดักนกกวักครับผมรวมอยู่ในชุดเดียวครับผมทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มาจัดโปรให้ครับผม นี่ฮะ หรือว่าสิสั่งซื้อแยกชิ้นก็มีครบทุกอย่างครับผม แต่สำหรับ มื้อนี้ทางค่ายเซียนคลื่นก็สิได้มาจัดโปรให้ครับผม นี่ฮะ คือภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะจัดโปรให้ครับ นี่ครับผม คืออุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าท่าน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ได้ทราบ คือได้ครบทุกอย่างครับผมชุด ดักทั้งนกกวักดักนกกระปูด นี่ครับใส่นำกันได้ครับผมใส่รวมกันได้ ก็มี1ชิ้น2 3 4 5 6นี่ครับผม6ชิ้น ราคา 1,300 บาทรวมส่งกับผมกับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD สำหรับลูกค้าที่ ยังบ่มีอุปกรณ์อยากได้ครบชุดดักนกกระปูดักนกกวัก สั่งเข้ามาได้ครับผมเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมนี่ฮะ คือได้ตามภาพข้างหน้านี้เลยครับผมเนี่ยอุปกรณ์ท่านที่ได้ครบ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดชิ้นแรกกันเลยครับที่ท่านที่ได้รับ คือคลื่นแขวน41บวงแบบหมุนไดครับผมคลื่นแขวน41บวงแบบหมุนได พร้อมลังเก็บ กระดิ่ง2อัน memory ลงหลายเสียงครับผม พร้อมด้วยลำโพงลายพรางแล้วก็ หุ่นยางนกกระปูดหุ่นยางนกกวักครับผม นี่ฮะ คือ 1,300 บาทครับผม นี่ฮะ ตัวนี้คือราคาโปรพิเศษครับผมจัดรวม ลดแลกแจกแถมสำหรับทันทีกำลังมองหาครับผมหรือว่าอยากสั่งซื้อแยกชิ้น ทางค่ายก็มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับผมก็ติดต่อทางเฟซทางไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียด นี่ฮะ เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมรายละเอียดใหม่ๆในวันที่19เดือน1ปี64ทางค่ายเซียนคลื่นสิเน้นการเปิดขายสินค้าคือตามวันที่ครับผม ทันทีเขาชมวันที่19เนี่ย หรือว่าผ่านไปอีก2อาทิตย์3อาทิตย์ เป็นเดือนใหม่ก็ กดติดตามเบิ่งได้ครับผมเขาไปช่องวิดีโออรรถพล ช่อทองท่านก็เห็นหลายๆคลิป หลายๆวิดีโอตามวันที่ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ นำมารีวิวให้ได้ชมกันครับผม สินค้าก็ มีจัดโปรกันเรื่อยๆครับผมนี่ฮะ หรือว่าลูกค้าที่เคยเห็นโปร ที่ผ่านมาก็ สนใจก็ติดต่อได้ครับผม เขามาคุยมาสอบถามกันครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องาน เพิ่มเติมกันอีกครับผมนี่เป็นคืนแขวนแบบหมุนได้41บ่วงครับผม นี่ฮะเบิ่งกันไกลๆครับผมชัดๆรายละเอียดเนื้องานขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์รับประกันให้เลยครับผม นี่ เป็นคืนแขวนแบบหมุนได้ขอดป้มนี่2รอบครับผมสายพีห่วงทองเหลือง นี่ฮะ รายละเอียดเนื้องานก็ให้ท่านแหละครับผมเป็นท่านเป็นคนตัดสินใจความละเอียดของเนื้องานก็ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับผมนี่ฮะ ความแตกต่างความเหมือน ใกล้เคียงไข่ประมาณใดก็ นี่ครับตามสายตาเลยครับผม นี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆเนาะครับที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันก็ เป็นรายละเอียดสั้นๆครับผมก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมมีวิดีโอใหม่ๆ โปรใหม่ๆทางค่ายก็สิมาแจ้งให้ได้ทราบกันอีกทีครับผมสวัสดีครับ